สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ
อ่าฮะ
กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู
อือหือ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างนี้เขาเรียกว่าราศี
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆค่ะ
ค่ะ
อย่างของอาจารย์พิมพ์ก็ลัคนาธนู
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ของอ้อยก็เหมือนกัน ของอ้อยดาวจันทร์เป็นธนู
อะไรเหมือนกัน อ๋อ
ถ้าใครที่ทราบดาวจันทร์ด้วยก็ดูดาวจันทร์ด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ รู้สึกคุณจะติดฉันมาเลยนะ <laughs> ทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> รู้สึกเราจะติดสอยห้อยตามอยู่อย่างนี้ใช่ไหมโอ่เค
<laughs> ใช
โอเคค่ะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปี
ค่ะ
แล้วก็เป็น Solar Return ของคนลัคนา ราศีธนูด้วย
อือหือ
อ้อยก็จะอวยพรวันเกิดก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ในลัคนาราศีธนูพบเจอแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆ
ค่ะ
เหตุการณ์ดีๆ คนดีๆ
อือหือ
สิ่งดีๆ นับแต่นี้และตลอดไปค่ะ
ค่ะ
อวยพรอย่างจริงใจมากๆ
เมื่อ
เต็มใจมากๆเพราะเราก็ได้รับด้วยไง
ทำไมมัน อ๋อ เราก็ตะหงิดตะหงิดว่าจริงใจมากๆเนี่ย
เพราะเราสองคนก็ได้รับด้วยไงคะเดือนสุดท้ายของปีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนธันวาคมปีเดือนสุดท้ายของปี
<laughs> อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อือหือ
ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนเจออะไรมาเยอะแยะมากมาย
ใช
มีห่ลายเรื่องหลายราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนสุดท้ายนี้มันจะเป็นการเตรียมต้อนรับปีใหม่ยังไงบ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะ
เรามาเริ่มกันในเดือนตัวเขาเลยคุณอ้อยตัวตนเขาเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีตอนนี้อยู่ในการเงิน
ค่ะ ค่ะ อืม
จะบอกว่าแล้วมีดาวเกตทับตัวร้อนรนอยู่ตอนนี้ร้อนรนไปในเรื่องอะไร
ค่ะ
ร้อนรนไปในเรื่องของการหาเงิน
อ่า
การหาเงินการเขาเรียกว่าดิ้นรนไปเรื่องการงานดิ้นรนทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าดาวการเงินเขามาทับตัวอยู่ในเวลานี้ทำให้ตัวเขาเองต้องไม่ว่าง
ค่ะ
คนที่เป็นธนูจริงๆต้องไม่ว่าง ต้องไม่ว่างเว้นเลยแหละ
อืม
ตื่นเช้าตื่นเช้ามืดปั่นจักรยานทำทุกอย่าง คือไอ้ที่สอนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำมาให้ถึงวันนี้ แล้วจะบอกว่าพอทำมาถึงวันนี้แล้วมันต้องทำเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นธนูตอนนี้เป็นห่วงสุขภาพนะ เพราะว่าดาวเกตทับตัวเนี่ยอาจจะร้อนรนและป่วยด้วยเพราะว่าไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยในช่วงเวลานี้
ค่ะ อ่า ก็หาเวลาพักบ้าง
เออก็ฉันนะก็งานยุ่งอะคุณ
ค่ะ <laughs> วันพ่อ
<laughs> นะ แล้วพอมาวันที่ห้าธันวา ค่ะ สงบนิดนึงเราไม่รู้เราไม่ได้รู้ว่าจะเล่นมุกนี้เลยนะแต่เป็นวันพ่อจริงๆวันพ่อที่ดาวเสาร์
ค่ะ
วันที่รอคอยของหลายๆราศีหลายๆลัคนาเลยนะดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้ามาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนเขาเรียกว่าอะไรกระดุมพระ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในมังกรส่งผลทำให้ธนูเองได้การเงินเป็นเกษตร ได้อะไรหลายๆอย่างดีมากๆในเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นธนูขอนอกเรื่องหน่อยว่าตอนนี้นะธนูเองดาวเสาร์ขึ้นมาเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
คนที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์ดีในดวง
ค่ะ
คนที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์เด่นในดวงคุณจะเป็นมหาอุดหรือจะเป็นอะไรหรือไม่ได้ตำแหน่งแต่อยู่ในเรือนที่ดี
อือฮึ
ก็ส่งผลทำให้คุณเองหาในเรื่อง
ได้รับผลดี
ใช่หาในเรื่องทรัพย์สินหรือหาในเรื่องอะไรคล่องมากแล้วโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับอะไรดาวเสาร์
อืม ค่ะ ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นประเภทรถอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านหรืออะไรที่มีองค์กรขนาดใหญ่หรืออะไรที่จังหวะชีวิตที่ใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อาทิเช่นอ่ะ
เป็นพวกโครงสร้างอะไรอย่างนี้ได้
ใช่อาทิเช่นเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับงานขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับงานเช่า
อ่า ค่ะ
เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับราคาทองหรือเป็นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพวกนี้
ค่ะ
ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณอาจจะโทรมาปรึกษาเราหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้พิมพ์ยกตัวอย่างอาทิเช่นตอนนี้คุณอ้อยทำอะไรเกี่ยวกับดาวเสาร์คะที่พิมพ์ให้โจทย์ไป
อ้อยทำรถปรับอากาศ วี ไอ พีให้เช่าค่ะ
อืม
แบบ สี่สิบสอง ที่นั่งค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับคนไทยในราคาที่เข้าถึงได้
อ่า
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเช่ารถมันต้องเป็นหลักหมื่นอะ
อืม
ตอนนี้คือแค่วันละ หกพันห้าร้อย เอง
อ่า
อ่า วันละ หกพันห้าร้อย บาทรวมคนขับ
รวม อืม
รวมผู้ช่วยคนขับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันคุณจ่ายเองตามจริง
อือหือคุณไปเป็นผู้ช่วยอะเขาไหมเนี่ย
นะคะ เป็นเจ้าของเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เอ้
คืออย่างนี้จะบอกว่าคุณอ้อยเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งของคุณอ้อยก็คือดาวจันทร์เป็นธนูพิมก็แนะนำว่าในเมื่อดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวขึ้นขึ้นลงลงซึ่งเร็วเหมือนกัน
ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาอยู่รวมกับดาวเสาร์ซึ่งตอนนี้เสาร์กับจันทร์เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างเห็นได้ชัดแล้วดาวเสาร์คุณอ้อยในดวงพื้นฐานคือดีอันนี้พิมพ์ยกตัวอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเออคนที่มาปรึกษาเนี่ยเป็นแบบนี้ดาวเสาร์ในดวงพื้นฐานคือดีแล้วพฤหัสคุณอ้อยเป็นมหาจักรคือดีเพราะฉะนั้นเสาร์กับพฤหัสมาอยู่รวมกันอย่างนี้คุณอ้อยถ้าคุณพลาดเวลานี้ถ้าคุณพลาดโอกาสนี้คุณจะต้องรอไปอีกสองปีครึ่งหรือรอไปอีกนานมาก
อืม คู่นี้จะเป็นเป็นคู่มั่นคงเลย บางคนจะบอกว่าอุ๊ยเสาเข้ามาแล้วมันไม่ดี ไม่ใช่ คือมันแล้วแต่ระยะเวลาแล้วแต่โอกาส
อืม
แล้วแต่สถานการณ์ณตอนนั้นนะคะ
อืม
ตอนนี้เขาเข้ามานี่คือ
ใช่
เป็นดาวที่ทำให้เวลามาก็จะมาเยอะมาใหญ่มายาวนาน
อืม อืมใช่
อืม
แล้วพอให้โจทย์คุณอ้อยไปปุ๊บคุณอ้อยก็ไปแหวกแนวว่าคุณอ้อยจะทำอะไรอยู่ดีจังหวะชีวิตมันได้ถูกไหมพอมันได้ปุ๊บพิมพ์บอกว่าอย่างนี้เลยคุณอ้อยทำเลยลงมือเลยแล้วเราเริ่มตั้งแต่พฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยเริ่มทำอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวส่งผลดีไปเมื่อไหร่มกราเนี่ยดูไปให้ยาวเลยถึงปีหน้าว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเหมาะกับดวงแล้วคือดีมาก
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วจะบอกว่าเสาเนี่ยนะนอกเรื่องธนูนิดนึงเสาเนี่ยมาเจอพฤหัสเนี่ยทำให้พฤหัสส่งเสริมมาเพิ่มนะ
อืม ค่ะ ใช่
อย่างที่คุณอ้อยบอกส่งเสริมมาเพิ่มดาวพฤหัสเกี่ยวกับใครบ้างธนู ไปที่มีน
อืม
อ่ะไปที่เมถุน เพราะฉะนั้นสี่ลัคนานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากเสาร์มาเจอกับพฤหัสในเรือนที่เป็นเกษตรแบบนี้ก็คือหลังวันที่ห้าธันวา
อ่า ค่ะ
นะอืมอันนี้ย้ำชัดเลยนะ แล้วพอมาวันที่สิบสองธันวา
ค่ะ
ดาวศุกร์ค่ะคุณขาดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ
ค่ะ
ส่งผลทำให้อะไรส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีลาภผลที่วินาศคือวุ่นวายบางคนทำงานที่หนึ่งมีงานที่สองวินาศคือลับลับ
อืม อืม
ลับกว่านั้นมีงานที่สามลับกว่านั้นมีงานที่สี่หรือมีอะไรไม่รู้วุ่นวายมาก
มีการเคลื่อนไหวเอาแบบนี้ละกัน
อืมอืม
มีการเคลื่อนไหวมีการค่อนข้างจะชุลมุนนิดนึงอืม
ใช่ ใช่แล้วมาอยู่ทับกับดาวการงาน
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะว่าตอนนี้คือวุ่นวายไปหมดทุกเรื่องทุกอย่างคือมีเวลาพักผ่อนน้อยมากอะ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยในช่วงนี้เพราะว่าการงานการเงินของคุณจะวุ่นวายมากเรียกได้ว่าเดินสะพัดทั้งการงานแล้วการเงินเลยในเวลานี้
อืม อาจไม่มีเวลาพักผ่อน
ใช่อืม
ให้หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ
ใช่แล้ววันเดียวกันเลยคุณอ้อยวันนี้แหละวันเดียวเลยปุ๊บพอศุกร์เข้าปุ๊บพุธหนีค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
<laughs> พุธหนีเข้ามานะพุธหนีเข้ามาอยู่ทับตัว
ค่ะ
ดาวปัตตนิทับตัวดาวการงานทับตัวเป็นยังไงล่ะคือเรียกได้ว่าจังหวะชีวิตคุณเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบว่างานทับตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ดาวเกตเข้ามาก็ร้อนรนอยู่แล้วนะลาภผลเข้ามาวินาศก็ร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอการงานทับตัวปัตตานีทับตัวปุ๊บคุณมีการติดต่อกับคนอื่นๆกับลูกค้ากับอะไรต่อมีอะไรคือเยอะมากคือวุ่นวายมากจังหวะชีวิตคุณคือเรียกได้ว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองแล้วแถมเรียกได้ว่าคุณจังหวะมีเสน่ห์ด้วยเพราะว่าดาวพุธทับตัวปุ๊บพุธเล็งพุธส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมีเสน่ห์กับใครหลายๆคนมีเสน่ห์กับใครมากมายจริงๆแต่พิมพ์เตือนนะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่มีคู่อยู่แล้วห้ามมีปัญหากับคู่
ค่ะ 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 อืม
ถ้าคุณมีปัญหากับคู่ในเดือนธันวาจะทำให้การงานของคุณแย่ลงส่งผลชิ่งไปที่การเงินของคุณก็จะแย่ตามนะเพราะจังหวะคุณมีเสน่ห์ปุ๊บมีคู่อยู่แล้วแต่ก็มีคนมาชอบอีก
ค่ะ อืม
เอออันนี้พิมพ์ก็เตรียมแล้วนะอืมเพราะว่ามีเสน่ห์อะไรต้องขะแรงขนาดนั้นคุณอ้อยเออคือเรียกได้ว่าคนอาจจะเป็นที่หมายปองหรือหมายตาของคนหลายๆคนแต่คุณมีคู่อยู่แล้วคุณก็ต้องคีปคู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิด
ค่ะ ค่ะ <laughs> อืม ค่ะ คือถ้าเกิดความรักดี
อ่า
การงานดีการเงินก็ดี
รักดีค่ะ พิมพ์รักดีค่ะคุณ
รักดีนะคะการงานคุณจะดีการเงินคุณจะดีแต่ถ้าความรักไม่ดี
<laughs> อืม
ก็เป็นตรงกันข้าม
ใช่แล้วในขณะเดียวกันดาวปัตตานีทับตัวมันอาจจะทำให้ร้อนไปในเรื่องอะไรมีคู่ต่างๆเข้ามาอาจจะมีความขัดแย้งได้บ้าง
ค่ะ อืม อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งใดๆหรืออย่าเอาตัวเองออกหน้าไปปะทะเพื่อใคร
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้ดวงชะตาที่ดีๆเหมือนถนนสวยๆเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ดีเดินไปเจอหนามมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นนอกจากว่าเราจะไปสร้างหนามขึ้นมาเอง
ค่ะ นะคะ อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้นะ
อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าจะไปซื้อรถมีการทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปเป็นผู้ค้ำประกันให้เขา
อืม ใช่หรือจังหวะแบบเหมือนกับว่าเออเพื่อนมีเรื่องเออไปออกหน้ารับแทนเพื่อนแต่ไม่ได้สืบให้ดีว่าเป็นอะไรมายังไงก่อนแล้วเสียหายมาถึงตัวเองอันนี้ก็เป็นได้นะอืมแล้วพอมาวันที่สิบหกธันวาค่ะดาวอาทิตย์ดูสิโอ้โหคุณมันแน่นไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีที่จะวางแล้วเนี่ยคืออาทิตย์เข้ามาอีกดวงหนึ่งอะพออาทิตย์เข้ามาปุ๊บเป็นยังไงตัวคุณเองก็ร้อนไงทั้งหนึ่งทั้งสี่ทั้งเก้าคือลุมเข้ามาที่คุณน่ะแล้วจะบอกว่าอาทิตย์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับความร้อนเป็นดาวที่เกี่ยวกับแสงสว่างคือเกตเข้ามาเนี่ยเกตก็ร้อนพออาทิตย์เข้ามาอาทิตย์ก็ร้อนแล้วอาทิตย์กับเกตคือหนึ่งเก้า
อะไรแบบนี้ อ่า อ่า ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเก้าเนี่ยเป็นกำลังดาวพฤหัสส่งเสริมมาเพิ่มอีกแล้วเดือนนี้ใช้ทั้งเดือนแน่ทำให้กำลังของดาวพฤหัสมีความยิ่งใหญ่แม้จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
นะพอมาชิ่งปุ๊บพอพฤหัสมีความยิ่งใหญ่พฤหัสมาอยู่ร่วมกับเสาเสาเป็นเจ้าเรือนการเงินคุณส่งเสริมทำให้ตัวคุณเองมีฐานะในเรื่องการเงินที่ดีขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องการงานแล้วส่งเสริมให้มีเงินเดือนที่ดีขึ้น
ค่ะ หลายเด้งเลย
เออ
อืม
จังหวะนี้คือเด้งหลายเด้งแต่จะบอกว่าธนูคนที่เรียกได้ว่าจะไปหวังแต่โชคลาภอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขามาเป็นเกษตรในเรือนการเงินแต่ว่าธนูเองมีดาวเสาร์เป็นการเงินแสดงว่าคุณจะได้เงินมาจากความเหนื่อยยาก
ค่ะ ค่ะ คือดาวเสาร์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ คือเป็นเป็นการได้เงินจากการลงมือทำ
อืม ใช่
แล้วการลงมือทำตอนนี้เป็นการลงมือทำที่ทำแล้วได้ผลเห็นชัด
ใช่คุณต้องดูก่อนว่าดาวการเงินของคุณเป็นอะไรพอเป็นเสาร์ปุ๊บถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้เงินอันนี้คือแน่นอนจังหวะชีวิตอย่างนี้คือแน่นอนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วพอมาวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาค่ะ
ค่ะ
หมดเขตพอดีคุณอ้อย
อ่า หมดเขตอะไร หมดเขตเข็มทิศชะตาชีวิต
ใช่ค่ะ
อ่า คือตอนแรกอาจารย์พิมพ์จะให้หมดเขตวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาส
อืม
พอดีดาวย้ายวันนี้พอดี อ้อยก็เลยบอกว่าเอาเป็นวันนี้ได้ไหมวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ใช
นะคะ
่
สำหรับคนที่ต้องการเช็คดวงชะตาของปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในแบบตัวตนคุณโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ อืม
ก็สั่งได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
ใช่ก็คือ
แล้วก็อาจารย์พิมพ์ก็คือแถมโทร
ดูดวง
ดูดวงฟรีด้วย
อืม แล้วก็จริงๆปรึกษาเนี่ยเราปรึกษากันได้ตลอดปีอยู่แล้วหกสิบสี่นะเราปรึกษากันได้ตลอดอยู่แล้วแต่ดูดวงเราจะให้ดูดวงฟรีหลังจากที่คุณได้รับหนังสือเข็มทิศดวงชะตาแล้วเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าโทรดูดวงกันเลยว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นแล้วก็เดินตามเข็มทิศของคุณที่คุณได้รับไปแล้วเรามาปรึกษากันระหว่างทางได้ตลอด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อัปเดตว่างั้น ว่าตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้ว
ใช่ อืมใช่เพราะฉะนั้นพิมพ์เลยบอกว่าหมดเขตวันนี้แหละวันที่ดาวอังคารย้ายเข้ามาเรือนปุตะของคุณ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ถ้าใครที่ยังไม่ได้สั่งก็รีบสั่งไว้เนาะ
ค่ะ แล้วพอมาวันนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะ
ค่ะ
ปุตะวินาศส่งผลทำให้ตัวคุณเองถ้าคิดอะไรใหม่ๆถ้าคิดถึงเรื่องใหม่ๆถ้าคิดถึงอาชีพใหม่ๆถ้าคิดถึงจังหวะอะไรใหม่ๆใช่
ค่ะ บุกเบิกอะไรใหม่ๆอืม
มันจะทำให้คุณได้ดีในจังหวะนี้แล้วดาวอังคารพอเราเดินหน้าเข้ามาปุ๊บมาเป็นเกษตรส่งเสริมมาเพิ่มอีกแล้วคุณอ้อยแล้วเรียกได้ว่ามาอยู่รวมกับดาวมฤตยูคู่อุบัติเหตุส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันเช่นถ้าคุณคิดอะไรใหม่ๆ
ค่ะ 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 อือฮึ ฉับพลันทันทีทันใด
อืม ใช่อยู่ดีๆมีคนมาช่วยเอออยู่ดีมีคนมาช่วยอยู่ดีมีคนมาสนับสนุนอยู่ดีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่คาดคิดว่า
ไม่คาดคิด อืม ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันได้เออจังหวะนี้แหละแล้วแถมชิ่งมาที่เรือนวินาศมีเขาเรียกว่าอะไรดาวศุกร์
ค่ะ ค่ะ
ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไรเจ้าเรือนลาภะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริอันนี้ช้าๆเลยนะเหมือนเรียนไปด้วยเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอริมีอะไรอยู่มีราหูอยู่
อืม
คนที่มีความเขาเรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องหนี้สินเก่าอริคือหนี้สินเก่าคนที่มีหนี้สินเก่าคนที่มีเรื่องเก่าๆมาจากปีหกหนึ่งที่แย่มากปีหกสองที่เริ่มดีแต่มันยังไม่คลี่คลายหรือว่ามันคลี่คลายมาแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันจะเริ่มจบมันจะเริ่มหายมันจะเริ่มจากหรือมันจะเริ่มมีอะไรเขาเรียกได้ว่าการตัดสินอะไรที่คุณมีชัยชนะเกิดขึ้น
พูดง่ายๆเรื่องเก่าๆที่ค้างคาใจคุณมานานมันจะถึงกระบวนการที่ว่ามาจบ
อืม
จบโดยที่ว่าคุณรู้ว่าคุณจะไปทางไหนแบบใดบางสิ่งที่จะต้องละทิ้งก็ละทิ้งไปแล้วก็รู้ว่าจะไปทางไหนคุณก็เดินหน้าต่อไปได้
ใช่ ใช่ อืม ใช่แล้วนี่มันเป็นข่าวดีนะเพราะว่า
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดธันวาคือสิ้นปีแล้วส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีหน้าแล้วบอกเลยว่าเดือนธันวาการเงินคุณดีมากเพราะฉะนั้นรีบจบปัญหาเก่าแล้วเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้เร็วที่สุด
ค่ะ พูดถึงการเรื่องการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าเนี่ยอ้อยอยากจะแชร์สิ่งดีๆให้สถานีโหราศาสตร์นิดนึงคือว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวเรื่องฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็คนที่เสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเกี่ยวกับโรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายอย่างเงี้ยก็เยอะมากอ้อยจะขอบอกว่าคนที่ยังไม่เคยดีท็อกซ์ค่ะหรือว่าคนที่เจอสารพิษอะไรเยอะๆคนที่จะต้องการทำความสะอาดภายในร่างกายดื่มเหล้ากินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบุฟเฟ่อะไรเยอะๆเงี้ย
อือฮึ
โปรหนึ่งแถมสองกลับมาแล้ว
อืม
คือตอนนั้นเรามีให้แค่สองร้อยชุดตอนนี้กลับมาอีกทีหนึ่งโปรหนึ่งแถมสอง
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบได้ดีท็อกซ์สามกล่องค่ะ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับสถานีโหราศาสตร์เลยเนาะ
ใช่ ให้อีกสองร้อยชุด
โอเคเลยถือว่าเป็นของขวัญให้เราอืมนะคะ
ค่ะโอเค
แล้วพอมาวันที่สามสิบธันวาค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ดวงสุดท้ายที่จะย้ายมาก็คือดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหม
ค่ะ
นี่คือสามสิบธันวา
ค่ะ
ย้ำนี่คือสามสิบธันวาแล้วมกราดาวจะแน่นกว่านี้อีกอยู่ในเรือนการเงินของคุณเพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตนี้
ค่ะ
status คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะอะไรเพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการงานดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ
ค่ะ
ชิ่งเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณมีปัญหากับคู่การงานคุณก็จะแย่ลงส่งผลไปที่การเงินคุณก็จะแย่ตามนี่แหละที่พิมพ์กำลังจะอธิบายให้คุณเห็นภาพเนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าพุธเป็นเจ้าเรือนการงานพุธเป็นเจ้าเรือนคู่แล้วพุธมาอยู่การเงินนี่แหละคือ
ค่ะ แนะนำให้ เบาๆก่อนว่า
อืม
คือพุธก็คือเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารด้วย
อืม
พูดดีเท่าไหร่ได้ดีเท่านั้น
เอางี้ไหมเรามาใช้คำว่าเทิดทูนคู่ <laughs> ต้องเป็นแบบนี้แล้วคุณอ้อยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่การงานการเงินมาอยู่รวมกับคู่เพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตนี้คุณห้ามมีปัญหากับคู่แม้กระทั่งว่าคุณมีคู่อยู่แล้วมีคนมาชอบก็ต้องรักดีไว้ก่อนแล้วว่าคุณมีคู่อยู่แล้วคู่คุณกว่าจะมาอยู่กับคุณถึงวันนี้วันที่ผ่านปัญหามาระหกระเหินมาถึงวันนี้ถือว่าเป็นคู่แท้แล้วเพราะฉะนั้นตัดจบไปเลยเรื่องนี้ไปทำงานไปหาเงินไปใช้เสน่ห์เรื่องอื่นสำหรับคนที่ยังโสดจังหวะนี้จะมีคนดีๆเข้ามาเพราะอะไรเพราะดาวพุธมาสัมพันธ์กับการงานมาสัมพันธ์กับการเงินการเงินไม่ได้เรียกว่ากระดุมพระไม่ใช่การเงินอย่างเดียวกระดุมพระคืออะไรกระดุมพระคือการใฝ่รู้ใฝ่หาคือการบุกเบิกแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรือนนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นคู่ของคุณจะมาพร้อมการงานคู่ของคุณจะนำพาโชคลาภหรือการเงินมาให้คุณ
อืม อืม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยถึงบอกว่าปีใหม่นี้เป็นของขวัญดีๆให้กับธนูจริงๆ
แล้วก็คู่ที่หมายถึงคู่ที่ปรึกษาคู่สัญญาคู่ลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีที่ธนูจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน
ค่ะ ที่จะยิ้มกว้างต้อนรับปีใหม่ได้เลย
อืม กว้างยังคะ
<laughs>
<laughs> ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะคุณอ้อยคุณอ้อยหัวเราะอะไรดิฉันคะ <laughs> ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะเปิดมาเขาเป็นสิบดาบ
ค่ะ
แล้วก็สิบเหรียญคือสิบกับสิบเลยก็คือมีการเริ่มต้นใหม่แล้วดีงามด้วยนะ
ค่ะ
การงานเขาได้สองไม้เท้ากับสองเหรียญบ่งบอกว่าการงานเห็นไหมสองก็คือต้องทำทุกอย่างพร้อมๆกันสองมือนะคะแล้วก็มาการเงินก็คือสี่เหรียญค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดมากับห้าดาบก็ห้าเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ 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 ค่ะ
ความรักเขาเป็นห้าไม้เท้ากับสามเหรียญเนี่ยมีคนเข้ามาอีกแล้วเห็นไหมแย่งชิงกันด้วยเพราะฉะนั้นจังหวะนี้อย่ามีปัญหากับคู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบทสรุปเขาเป็น The Emperor ค่ะมากับแปดเหรียญก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองพร้อมความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ
ค่ะ เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ